หนึ่งเธอมีชื่อว่ารันจวน รันจวนเป็นลูกสาวของนอร์ตัน แม่ของรันจวนได้ตายไปนานแล้ว นอร์ตันได้หาแม่ใหม่มาให้รันจวนโดยไม่ถามรันจวนเลย นอร์ตันบอกว่า
ลูกนี่แม่ใหม่มึงนะ
กิ้งก่าพูด สวัสดีจ้า รันจวนตอบ อีหอยถามกูยังว่าอยากได้แม่ใหม่อีไหมอีดอกเอ้ย รันจวนได้โกรธจึงได้ขึ้นไปบนห้อง กิ้งก่าเธอมีลูกติดอีกสองคนคือแบ็คและไวท์และไม่นานพ่อของรันจวนก็ได้ตายไปทำให้รันจวนต้องอยู่กับแม่เลี้ยง รันจวนโดนใช้เหมือนคนใช้ วันหนึ่งได้มีประกาศออกมาว่า ท่านชายโจเซ่ได้จ๋างานเต้นรำเพื่อหาเมียและได้ส่งคาเชิญมาให้ทุกคนในหมู่บ้าน รันจวนดีใจมากที่จะได้มีผัว แม่เลี้ยงของเธอได้บอกเธอว่า มึงจะไปงานเลี้ยงตอนที่มึงมีเสื้อผ้าดีๆใส่นะอีดอก <laughs> และแม่เลี้ยงก็ได้ฉีกการ์ดเชิญของรันจวน รันจวนพูด อีดอกเอ้ยคนอยากมีผัวมาทำอย่างนี้ มึงโดนแน่ รันจวนได้ตบหน้าแม่เลี้ยงของเธอ จนทำให้แม่เลี้ยงของเธอตาย คุณฟังไม่ผิดหรอกค่ะ ตายค่ะ และเธอก็ได้เอาการ์ดของแม่เลี้ยงไป และก่อนที่เธอจะไป เธอได้สั่งชุดจากอีสีซึ่งเป็นนางฟ้าทำชุดให้หน่อย และก็เอารถมาด้วย และและพออีสีทำเสร็จก็ได้บอกกับรันจวนว่า อีหอยมึงฟังกูนะอีดอกเวทมนต์จะอยู่ถึงแค่เที่ยงคืนเท่านั้น รันจวนบอก กูรู้อีหอย รันจวนได้นั่งรถม้าไปที่ปราสาทของโจเซฟ และได้เข้าไปเต้นกับท่านโจเซฟ เธอได้เต้นแหกหอยจนถึงเวลาเที่ยงคืน เธอได้รีบกลับในเวลาที่เธอกลับ เธอได้ทำกางเกงในหล่น เธอไม่มีทางเลือก เธอจึงรีบวิ่งไป เจ้าชายได้เก็บกางเกงในของเธอได้ และได้ไปประกาศหาผู้หญิงคนไหนที่สามารถใส่กางเกงในได้ คนนั้นจะได้แต่งงานกับท่าน เจ้าชายโจเซฟได้หาแล้ว มาหลายบ้านก็ไม่มี ใครใส่ได้จะมาถึงบ้านรันจวน แบ็คไวท์ก็ได้พยายามใส่จนกางเกงในขาด รันจวนบอก อีหอยกางเกงในกูขาดหมด รันจวนจึงได้โชว์กางเกงในให้เจ้าชายโจเซฟดู ว่าคนที่ตามหาคือนาง และรันจวนก็ได้มี